ปริศนาดอกมณฑาทิพย์หลวงปู่ทวด ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับปริศนาดอกมณฑาทิพย์หรือดอกไม้แห่งสวงสวรรค์ความสัมพันธ์ระหว่างหลวงปู่ทวด และพระเจ้าตากสินมหาราชในสมัยหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดพำนักอยู่วัดพะโคะ ครั้งนั้นมีสามเณรรูปหนึ่งอาศัยอยู่วัดใดวัดหนึ่งในเขตอำเภอเมืองหาดใหญ่สามเณรรูปนี้ได้บวชมาตั้งแต่อายุยังน้อย และได้ปฏิบัติธรรมเจริญธรรมกรรมฐานอย่างเคร่งครัด มีความขยันหมั่นเพียรก่อแต่การกุศลในพระพุทธศาสนาได้ตั้งจิตอธิษฐานว่าอยากจะขอกราบพระศรีอริยะอย่างแรงกล้า อยู่มาวันหนึ่งมีคนแก่ถือดอกไม้เข้ามาหาประเคนดอกไม้ให้ แล้วบอกว่านี่เป็นดอกไม้ทิพย์ไม่รู้จักร่วงโรยพระศรีอริยะโพธิสัตว์นั้นขณะนี้ได้จุติลงมาเกิดในเมืองมนุษย์เพื่อโปรดสัตว์ในพระพุทธศาสนา สามเณรจงถือดอกไม้ทิพย์นี้ออกเดินค้นหาเถิดหากผู้ใดรู้จักกำเนิดของดอกไม้นี้ผู้นั้นแหละเป็นพระศรีอริยะจุติมาเจ้าจงพยายามเที่ยวค้นหาค้นพบเมื่อกล่าวจบแล้วคนแก่นั้นก็อันตรธานหายไปทันที สามเณรน้อยมีความปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งวันรุ่งเช้าจึงกราบลาสมภารเจ้าอาวาส แล้วถือดอกไม้ทิพย์เดินออกจากวัดไป สามเณรเดินทางตากตำลำบากไปทั่วทุกหนแห่ง ก็ไม่มีใครทักถามถึงดอกไม้ทิพย์ที่ตนถืออยู่ในมือนั้นเลยแต่สามเณรก็พยายามอดทนต่อความเหนื่อยยากต้องตากแดดกำฝนไปเป็นเวลาช้านานวันต่อมาสามเณรน้อยเดินทางเข้าเขตวัดภัทรสิงห์บรรพตพระโคะ ในเวลาใกล้จะมืดค่ำเป็นวันขึ้น15 ค่ำ วันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวง ส่องรัศมีจ้าไปทั่วท้องฟ้าและเป็นวันที่พระภิกษุลงทำสังฆกรรมฟังสวดปาติโมกข์ในโบสถ์ สามเณรถือดอกไม้ทิพย์เดินเข้าไปอยู่ใกล้ๆริมประตูโบสถ์รอคอยพระสงฆ์ที่จะลงมาอุโบสถ พอถึงเวลาพระภิกษุทั้งหลายก็เดินทยอยกันเข้าโบสถ์ผ่านหน้าสามเณรไปจนหมด ไม่มีพระภิกษุองค์ใดทักถามสามเณรเลย เมื่อพระสงฆ์เข้าไปนั่งในโบสถ์เรียบร้อยแล้วสามเณรจึงเดินเข้าไปนมัสการพระสงฆ์เหล่านั้นว่า วันนี้พระมาลงอุโบสถทุกองค์แล้วหรือ พระภิกษุจึงตอบสามเณรว่า ยังมีสมเด็จอยู่อีกองค์วันนี้ไม่มาลงอุโบสถ สามเณรทราบดังนั้นก็กราบลาพระสงฆ์เหล่านั้นเดินออกจากอุโบสถมุ่งตรงไปยังกุฏิสมเด็จเจ้าทันทีครั้นเมื่อถึงสามเณรก็คลานเข้าไปใกล้ๆก้มกราบนมัสการอยู่ตรงหน้าสมเด็จเจ้าพระโคะ หรือหลวงปู่ทวด ท่านได้เห็นดอกไม้ทิพย์ในมือสามเณรถืออยู่ จึงถามว่าสามเณรนั่นดอกมณฑาทิพย์เป็นดอกไม้เมืองสวรรค์ ผู้ใดให้เจ้ามา สามเณรได้ฟังดังนั้น พลันก็รู้แจ้งแก่ใจ ตามนิมิตที่คนแก่บอกว่าหากผู้ใดรู้จักกำเนิดของดอกไม้นี้แล้ว ผู้นั้นแหละเป็นองค์พระศรีอริยะจุติมาเกิดในเมืองมนุษย์ เพื่อโปรดสัตว์ในพระพุทธศาสนา สามเณรเกิดอาการขนพองสยองเกล้า มีโสมนัสประสันทนาการปิติยิ่งนัก จึงคลานเข้าไปก้มกราบที่ฝ่าเท้า แล้วประเคนถวายดอกไม้ทิพย์นั้น แก่สมเด็จเจ้าพระโคทันที เมื่อสมเด็จเจ้าพระโครับประเคนดอกไม้ทิพย์จากสามเณรน้อยแล้ว ท่านได้สงบอารมณ์อยู่ชั่วครู่ มิได้พูดจาประการใด แล้วลุกขึ้นเรียกสามเณรให้ตามเข้ามาในกุฏิ ปิดประตูลงกลอน และได้เงียบหายไปอย่างลึกลับในคืนนั้น มิได้มีร่องรอยแต่อย่างใด เหลือไว้ให้พิสูจน์เลย จนเวลาล่วงเลยมาถึงบัดนี้ ประมาณ300 ปีแล้ว การหายตัวไปของสมเด็จพระโคครั้งนั้น ประชาชนเล่าลือว่าได้สำเร็จญาณไปสู่สวงสวรรค์ ด้วยอำนาจบุญบารมีอภินิหารท่านแรงกล้า ตามที่ได้กล่าวเล่าลือกันเช่นนี้ เพราะมีเหตุอัศจรรย์ปรากฏขึ้นในคืนนั้น ว่าบรรยากาศในบริเวณหน้าวัดพระโคได้มีดวงไฟโตขนาดเท่าดวงใต้ หรือคบใต้ส่องรัศมีต่างๆ เป็นปริมณฑลดังพระจันทร์ทรงกลด ลอยวนเวียนบริเวณรอบวัดพระโคส่องรัศมีจ้าไปทั่วบริเวณวัด เมื่อดวงไฟนั้นลอยวนเวียนจนครบ3 รอบแล้ว จึงลอยเคลื่อนไปทางทิศอาคเนย์แล้วเงียบหายไป มาจนกระทั่งวันรุ่งขึ้น ประชาชนมาประชุมกันที่วัด ต่างคนต่างก็เข้าใจว่า สมเด็จพระโคท่านสำเร็จญาณสู่สวรรค์ไปแล้ว จึงได้พากันพนมมือขึ้นเหนือศีรษะ พร้อมกับเปล่งเสียงสมเด็จเจ้าพระโคหายไปเสียแล้วเจ้าค่ะ ดอกมณฑาทิพย์เป็นดอกไม้บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีความสวยงามและมีกลิ่นหอมเป็นพิเศษ เวลาดอกมณฑาทิพย์จะบาน จะล่วงหล่นก็ด้วยเหตุการณ์สำคัญสำคัญ คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน จาตุรงคสันนิบาต และทรงแสดงพระธรรมจักรกัมปวัตนสูตร ดอกมณฑาทิพย์จึงจะร่วงหล่นลงมายังโลกมนุษย์ ครั้งเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานที่เมืองกุชินาราย ดอกมณฑาทิพย์นี้ก็ได้ร่วงหล่นลงมาทั้งก้านและกิ่ง เปรียบเสมือนความเสียใจพิไรลำพันต่อการเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานของท่านพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารวมถึงเหล่าภิกษุผู้ได้ชื่อว่าอรหันต์ขีณาสพทั้งหลายด้วยหมู่เหล่าข้าราชบริพาร ประชาชนทั้งหลายได้พากันมาถวายสักการะพระบรมศพ อีกทั้งยังได้พากันเก็บดอกมณฑาทิพย์ที่ร่วงลงมาเพื่อไปสักการะบูชาและระลึกถึงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อกาลเวลาแปรเปลี่ยนไป ดอกมณฑาทิพย์ที่เก็บมาสักการะบูชาเริ่มเหี่ยวแห้งและหมดไปเพื่อเป็นการรำลึกถึงพระปัญญาธิคุณ พระกรุณาธิคุณ และพระบริสุทธิคุณ รวมทั้งเหตุการณ์ในวันสำคัญต่างๆ จึงได้พากันนำเอาข้าวตอกมาสักการะบูชา เพราะถือว่าข้าวเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและเป็นสิ่งของของมนุษย์ที่จะขาดไม่ได้ การจัดข้าวตอกดอกไม้มาถวายเป็นพุทธบูชา มีจุดเริ่มต้นเมื่อไหร่นั้นยังไม่เป็นที่แน่ชัด แต่เชื่อกันว่าแรกๆจะนำใส่พานไว้โปรยเวลาพระสงฆ์เทศนา ต่อมาจึงมีการประดิษฐ์ตกแต่ง ที่เห็นว่าสวยงามสืบทอดกันมาจนกลายเป็นประเพณีแห่มาลัยในปัจจุบัน ในเวลาที่พระพุทธองค์เสด็จปรินิพพานแล้ว ทุกหนทุกแห่งในเมืองกุชินารายเต็มไปด้วยดอกมณฑาทิพย์ สมัยนั้นเป็นเมืองกุชินารา เกลื่อนกลาดไปด้วยดอกมณฑาทิพย์ ครั้งนั้นพวกเทวดาและพวกเจ้ามันทะ เมืองกุชินาราสักการะเคารพนับถือ บูชาพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยการฟ้อนรำ ขับร้อง และประโคมมาลัย ของหอมทั้งที่เป็นของทิพย์และทั้งที่เป็นของมนุษย์ หลังจากพระพุทธองค์เสด็จสวรรคตไปแล้ว พระมหากัสสปะเถระซึ่งอยู่ที่เมืองปาวา ได้ทรงทราบข่าวว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมาประทับที่เมืองกุชินาราหลายวันแล้ว จึงตั้งใจจะไปเข้าเฝ้า ด้วยพระภิกษุบริวาร500รูป ขณะที่กำลังเดินทางไปที่เมืองกุสินาราอยู่นั้น ได้หยุดพักหลบแสงแดดอยู่ใต้ร่มไม้ ได้เห็นนักบวชนอกศาสนาคนหนึ่ง ซึ่งมาจากเมืองกุชินารา ถือดอกมณฑาทิพย์เดินสวนทางมาทางพระมหากัสสปะ ซึ่งเวลานั้นยังไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว ก็นึกสังหรณ์ใจ เพราะดอกมณฑาทิพย์เป็นดอกไม้ทิพย์ที่ไม่มีในโลกมนุษย์ และจะปรากฏขึ้นเฉพาะตอนที่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นกับพระพุทธเจ้า เช่น การประสูติ ตรัสรู้ ปรินิพพาน วันจาตุรงคสันนิบาต วันที่ทรงแสดงพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเป็นต้น ซึ่งเทพเทวดาจะบันดาลให้ดอกมณฑาทิพย์ตกลงมาจากเทวโลก พระมหากัสสปะจึงได้สอบถามข่าวของพระองค์จากนักบวชผู้นั้น ซึ่งได้รับคำตอบว่าพระพุทธเจ้าเสด็จสู่ปรินิพพานมา7 วันแล้ว และดอกมณฑาทิพย์นี้ก็ได้จากสถานที่ที่พระองค์ปรินิพพานนั่นเอง เมื่อได้ยินดังนั้น พระมหากัสสปะจึงเร่งรีบนำพระภิกษุสงฆ์ออกเดินทางมายังเมืองกุสินารา นอกจากนี้ดอกมณฑาทิพย์ยังเป็นดอกไม้ของนางสงกรานต์ประจำวันพฤหัสที่มีนามว่ากิริณีเทวีอีกด้วย และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวส่วนหนึ่งของปริศนา และประวัติดอกมณฑาทิพย์ดอกไม้แห่งสวรรค์ ความสัมพันธ์ระหว่างหลวงปู่ทวดและพระเจ้าตากสินมหาราช ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ